Hot Sport สวัสดีครับค่ำคืนวันพุธที่ 18 พฤษภาคม 2565 ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับกลาสโกว์เรนเจอร์บอลคู่นี้จะเตะกันที่สนามกีฬาเอสตาดิโอ รามอน ซานเชซ ปิฆวนที่เซบียาเวลาตี 2ตรงเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม และคลิปนี้สนับสนุนโดย @hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับและสำหรับกิจกรรมยอดเซียนครั้งที่1นะครับลุ้นเงินรางวัล 5,000 บาททุกวันเลยนะครับผมสามารถติดต่อรับรายละเอียดนะครับตามไลน์แอดมุมขวาบน @hotsport ได้เลยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผมโอลิเวอร์ การ์เนอร์เทรนเนอร์ของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพาทีมเข้าชิงหลังจากเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยประตูรวม 3-1 ในรอบตัดเชือกก่อนที่จะเสมอไมล์ 2-2 ในเกมลีกนัดปิดซีซั่นทำให้ไม่แพ้มา 3 นัดแล้วสภาพทีมในเกมนี้นะครับการ์เนอร์ต้องรอเช็คความฟิตของเอวองเอ็นคิก้าแนวรับตัวหลักที่มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อนะครับในช่วงกลางครึ่งหลังของเกมล่าสุดที่ถูกเปลี่ยนออกทันทีเพื่อลดความเสี่ยงสำหรับเกมนี้แต่ในรายของมาตินอินเตอร์เรเกอร์เยสเปอร์ลินดอมดีอันมาราและดานี่ดากอสตาที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็ยังชวดลงสนามอีกเช่นเคยขณะที่ขุมกำลังรายหลักอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเควินชัมตูต้าเซบาสเตียนโลเดกัปตันทีมฟิลิปคอสติสไดจิคามาดะและราฟาเอลบอเล่ต่างพร้อมบู๊กันเหมือนเดิมโจวานนี่ฟานบองฮอสเทรนเนอร์ของเรนเจอร์พาทีมเข้าชิงหลังพลิกสถานการณ์เบียดเอาชนะไลซิกด้วยประตูรวม 3-2 ก่อนอัดฮาร์ด 3-1 ในเกมลีกล่าสุดเป็นการคว้าชัย 4 นัดติดต่อกันสภาพทีมในเกมนี้ฟานบองฮอสต้องลุ้นความฟิตของเคมาลูฟกองหน้าที่หายเจ็บหัวเข่าแล้วแต่ว่าจะฟิตพอช่วยทีมได้หรือไม่ในเกมนี้แต่ในรายของฟิลิปเฮลันเดอร์และอันเฟรโดโมเรเลสที่เดี้ยงยาวก่อนหน้านี้ก็ยังชวดลงสนามอีกเช่นเคยการจัดทัพมีการปรับกระจุยแน่เพราะจิโอเตรียมความพร้อมสำหรับเกมนี้ด้วยการพักบรรดานักเตะตัวหลักแบบยกชุดในเกมที่เจอกับฮาร์ดนะครับโดยเปิดให้โอกาสพวกแข้งสำรองได้ลงเล่นกันอย่างเต็มที่แต่สำหรับในเกมนี้พวกแกนหลักขาประจำไม่ว่าจะเป็นเจมส์เชวเนียกัปตันทีมคอนเนอร์โกเซนคันวินบัสซี่เกนกามาล่าจอห์นลันแทมไลอันเคนและโจอาริโบต่าง comeback พร้อมลงสนามตามปกติถ้าวัดกันดูจากมาตรฐานฟอร์มการเล่นนะครับและภาพรวมในรายการนี้มองว่าไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตพวกเขาเองค่อนข้างจะดูดีกว่าเพราะว่าผ่านงานยากๆมาหลายนัดส่วนทางด้านกลาสโกว์เรนเจอร์ที่ดูจะเล่นได้ดีและแข็งแกร่งเฉพาะกับเกมในบ้านอย่างเดียวเท่านั้นส่วนในเกมนี้ไม่ได้เล่นในบ้านต้องบอกว่าภาพรวมยังค่อนข้างดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากอยู่พอสมควรนะครับเลยเชื่อว่าเกมนี้ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตน่าจะเป็นฝ่ายลุ้นถ้วยแชมป์กลับบ้านในเวลานี้และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะกลาสโกว์เรนเจอร์ด้วยสกอร์ 1-0 ฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับคิดว่าใครจะเป็นแชมป์ในถ้วยเล็กของยุโรปใบนี้คอมเมนต์มาคุยกับแอดหน่อยและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ